น่าจะเป็นปลาตองปลาตองกายนะครับเนาะ นะครับเนาะ มาแล้วครับมาแล้วอ่าสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี เซียนแหเซียนสะดุ้งทุกท่านนะครับผม พบกันอีกแล้วนะครับมื้อนี้นะครับเนาะ เป็นการนะครับการจับปลานะครับการจับปลาลงปลาบ้านแกดำนะครับผม เพิ่นจะทำการ อ่าในเวลา เก้าโมงนะครับเนาะแต่ตอนนี้ก็เก้าโมงเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะบ่รู้ว่า อ่าเพิ่นรออีหยังอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับเนาะ สะดุ้งเพิ่นก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับเนาะแหเพิ่นก็พร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ แพร่นะครับแพร่แพร่ถอนสมอเลยนะครับเนาะแพร่ถอนสมอออกออกกลางน้ำเลยนะครับเนาะแพร่ พอทั้งหุ่นยกแล้วนะครับผมหมาวานแล้วนะครับ
เขาเจ้าเอาแล้วทางนั้นเตี้ยทางนี้บ่ให้เนี่ย
ทางนี้กินข้าวบ่ท่านดีมันก็ว่าเฝ้ากินน้ำเขาเฝ้ากินน้ำมันสิแค้นหาแมนอีดีนะครับผมนะนะครับอย่าว่างนะครับเนาะไม่ต้องว่างนะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นจะถึงเวลาแล้วนะครับเนาะ เพิ่นจะถึงเวลาแล้วนะครับเนาะ นะครับทั้งพุ่นเอาแล้วนะครับเนาะข้างบนเอาแล้วนะครับเนาะอันนี้ อันนี้ผมบ่ทราบว่าเป็นน่าจะเป็นปลาตองปลาตองกายนะครับเนาะ ปลาตองกายนะครับเนาะ เขามานอนเปียดเรียบร้อยแล้วเอา เรียบร้อยครับเบิ้งสะดุ้งไง สะดุ้งไงตัวนี้นะครับเนาะ สะดุ้งไงครับสะดุ้งไง เพิ่นตักไปเรียบร้อยแล้วครับ เอาแล้ว เอาแล้วเอาเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
บ้านนี่หั่นล่ะลงมาย่อมยาก
โอ้พุ่นพุ่นพุ่นครับพุ่น
เอาลงเจ้าเอาไป
ไอ้ ไอ้ยิงน้ำก้นครับยิงน้ำก้นครับ ยิงน้ำก้นครับ ครับ เบิ้งเบิ้งสะดุ้งไงอันนี้นะครับเนาะเอาไปแล้วครับแหมัน เอาลงเลยครับ ครับ เพิ่นบ่บ่ทำการจูดนะครับมือเปียกเพิ่นว่านะครับ เอายังบ่ท่านได้ เอาเต้นเต้นเต้น
กติกาอีหยังดอกเอารถ
สวด สวดปลาขาวนะครับเนาะ เอาสะดุ้งฟังยกครับสะดุ้งฟังยก เบิ่งครับมาเบิ่งสะดุ้งสะดุ้งดำนะครับเนาะ เอาเลยครับเปิดงานเลยครับแหฟังกระได บ่ต้องห่วงครับน้ำลึก
ว่าถ้าคือนอนห่างบ่
หมดตึกยังไงครับส่วนทั้งคุณเอาเรามันเอาขึ้นเป็น ป่าบ้านแลนครับป่ายังนั่นอยู่ เปิดแล้ว เปิดเองเลยครับ
เปิดว่าเส้นน่ะสิจุดกับมัน
บัวครับ ไปแล้วครับ หนึ่งแห เอามีสองแหครับกะอย่าเอาไว้ทั้งโคกครับ <laughs> สะดุ้งไงกับเงียบๆนะครับเนาะบ่มีคนแซวนะครับเนาะ
หมูแก้วหรอกค่ะ มันบ่มีป่าไงมาตึงตั้งราคา
เอาเอาให้ได้เฮ่ดูครับเอาให้ได้เฮ่ดู สะดุ้งฟังเขาทั้งนี้ ป่ายังอันนั้นนะครับ ป่าน้ำลึกนะครับเนาะก็สิประมาณนี้ อือนี่ได้ยินเสียงแล้วครับได้ยินเสียงแล้ว คิดการ์ดแล้วคิดการ์ดแล้ว
เจ้าห้องม้วนซื่อนี่ล่ะ
เออ เพิ่มบรรยากาศครับ เอาแหทีแบบนี้ โอ้หอดตีหอดทางพี่น้องเอ้ย พื้นที่มันเหลือหลายสัก มาแล้วครับโอ้ยตัวแรกของมุม <laughs> นะครับว่า มาแล้วครับมาแล้ว
เอาแล้ว
<laughs> เรียบร้อยครับ
รอดตายแหก่อน
ดูดูดู
แม่น
โอ้ครับขาสะดุ้งขาสะดุ้งสั้นเลยครับขาสะดุ้งสั้นเลย โอ้ยเอาละครับเห็นว่าเห็นว่า
นั่นลาตัวรอดตายแหก่อนนะแม่นี่
โอ้ยยังแห้งนะครับเนาะ หลงเข้ามาแต่เมื่อเหิงเนาะว่าสันว่าเรียบร้อยแล้วครับ
เรืออยู่ แม่นแท้